สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ อัปเดตให้ดูยามเช้าๆ ตอนนี้ก็ 7:50 กว่านาทีแล้วค่ะ ดูภาพ ให้ดูภาพ อัปเดตให้ดูยามเช้าๆหมอกยังลงอยู่เลย ลงเหมือนเดิมหมอก ใบไม้ก็ร่วงกันหมดแล้ว ใบอ่อนเริ่มจะออกแล้วตรงนี้ แต่ทางนี้ร่วงหมดแล้ว ใบอ่อนออกแล้ว ต่อไป บรรยากาศหนาวๆ หมอกยังลงอยู่เลย ใบอ่อนเริ่มจะออกแล้ว แม่จะมาเห่า เดี๋ยวเถอะ อันนี้เขาก็ผลพวง ตั้งแต่ ปีใหม่ ดีนะเนี่ย ไม่เข้าไหม้สวนยางเขา เด็กยิงพลุ เกือบแล้ว หมอกลง หมา มาเห่า โอ้วันนี้หมอกหนาวกว่าทุกวันนะแต่เช้าไม่ได้ออกมา ถ่ายให้ดูเลย ไหนไอเหยินนะ ไอเหยิน
บ้านเนี่ย
เอาแล้วทำไมไม่เห็นอ่ะ
อยู่บ้านนั้น
เอาทำไมมันปล่อยตาเดินมาคนเดียวได้อ่ะ
มัน มาผมออกมานี่ก่อน มันอยู่กับ
นึกออกมาไม่เห็นมัน มันอยู่ในห้องเปล่า
มันจะหยอกกับแมว ดี เล่นกับแมวแล้วไม่มีพวกเล่น
ไม่มีเพื่อนไง ไม่มีเพื่อนแต่กับไอ้นี่มันก็ไม่กล้าแล้วนะไอ้นี่เล่นกับมันแรง เมื่อวานยายตาก็ปล่อยอยู่หลังอยู่หน้าบ้านโอ้ยเอาหนูทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ไม่ได้ แทบไม่ได้นอนพอเมื่อคืนเนี่ยกับแม่เขาไม่อยู่หนูหลับแม่งตื่นเช้าเลยทีเดียว เห็นอะไรผ่านไม่ได้นะแง่ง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 อยู่ ไม่หรอกหมามันพันเล็กด้วย หมาใหญ่เขาไม่เห่าหรอกยาย หมาหนูสองตัวจะใหญ่ๆมาเห่าน้องตาเวลามันถ้ามันไม่เห็นคนแปลกหน้าจริงๆอ่ะ พ่อหลู คนจะไทยนันวันชีดอีหมอกบ่แต่เจ็บเด้อเห็นแต่มันสรูพอง
รอดเปล่าไม่รู้
ฮะ
มันจะรอดเปล่าไม่รู้
ตอดถึงความงืดงาดงืดงาดงืดงาด
มันเลือดมันอุดจมูก
มันเป็นหอบหืดมันเป็นหมาไม่แข็งแรงตั้งแต่เล็กอยู่แล้วยาย ไอตัวที่ว่าจะตายน่ะ เนี่ยตัวนี้แหละคิดว่ามันจะตายก่อนที่ไหนได้หมากตายก่อน มันอ่อนแอตั้งแต่เล็กๆไอตัวนี้ไม่แข็งแรงตั้งแต่เล็กๆแล้ว มันเดิน กับ มันเดินกระป๊อกกระแป๊กโนตาเดินเดินแล้วก็
อันนี้ คนที่แก คนแกตูของเวีย นึงครับ มีแต่เจ๊เปื่อมโตรหมอ
ไม่เรื่อง
เออ
เปื่อมกลัวมาก
เออ มาเกตาด้วย
เย้
แม่นตีเสียมยืนไว้ปราม เพื่อม จะถ่ายคลิปมือถ่ายคลิปมอยมือ
ยี่เอาเสียไปยัย
มิวก็เด็กเนี่ย
เปื่อมโตก็ดักนั่งโตมาเลย
เดี๋ยว
ฟงจะแกนี้กี่กูยิงเจมโมแต่กี่ยตจอแล้วเนาะ
มีเวียสโกมสโก
แบบยี่กูเม่นจ้าน่าใหญ่
เกี่ยวก็ตัก
ยนดักนมุกมา
ไอ้โอ้ย
โอ้เด่นเจียงมนุษย์ติดเลย เด่นเจียงมนุษย์บางคนติดนะ หมอกลง จะได้เมื่อเช้าไม่ได้มาถ่ายให้ดู เห็นไหม บรรยากาศยามเช้า มีหมอกให้เห็นอยู่เลย วันนี้คุณยายไปทำงานหรือเปล่าหรือไม่ได้ไป?